สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับ มาพบกับผมแสบคนนครอีกเช่นเคยนะครับ แสบคนนครก็จะมีพระเครื่องเครื่องรางของขลังมาชมกันเกือบทุกๆวันนะครับ วันนี้เรามีพระหลวงพ่อเงินนะครับมาชมกัน ก่อนที่จะมาชมพระนะครับ ก็มาทราบช่องทางติดต่อแสบคนนครก่อนนะครับ แสบคนนครติดต่อได้ทั้งหมด 3 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกติดต่อผ่าน LINE นะครับ เพื่อนๆสามารถสแกน QR Code ผ่านหน้าจอมือถือตรงนี้ได้เลยนะครับแอดเป็นเพื่อนกัน ช่องทางที่ 2 ติดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือ 0846969398 ช่องทางที่ 3 ติดต่อผ่าน Facebook ชื่อแสบคนนครครับ โอเคครับ วันนี้เรามีหลวงพ่อเงินนะครับมาให้ชมกันนะครับ ก็หลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพิมพ์นิยมครับเพื่อนๆนิยมตาขีดนะครับ แล้วก็เป็นยุคกลางๆนะครับ แก่ทองสร้างทันยุคของหลวงปู่นะครับ นี่ฮะ สวยครับเพื่อนๆครับ สวยเดี๋ยวให้ชมทีละองค์นะครับ ดูมวลสารนะครับ ดูเนื้อนะครับ ดูพิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์นิยมเพื่อนๆครับ สวยมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ กำลังหาหลวงพ่อเงินนะครับ เอาไว้ขึ้นคอนะครับ นี่ของหลวงพ่อเงินแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาค้าขายร่ำรวยนะครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยได้ครบเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่ฮะ สวยมากเลยครับ ทั้ง3องค์นี้นะครับ อาจจะแก่ทองนะครับ นี่เป็นยุคกลางๆนะครับ ปีประมาณ24245 กว่าๆนะครับ เพื่อนๆองค์เพื่อนๆคนไหนที่จะแบ่งปันก็ ทักทายแสบคนนครมาได้นะครับ อันนี้จะเป็นองค์ที่2แล้วนะครับ นี่ครับ พยายามที่จะซูมกล้องให้เห็นชัดๆสวยๆนะครับ เนื้อนี่สวยมากครับเพื่อนๆ เนื้อนี่สวยมากเลย นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ ชอบหลวงพ่อเงินนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะที่ผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะครับ ผมมีอยู่3องค์ด้วยกันนะครับ เป็นพิมพ์นิยมครับเพื่อนๆนี่ เนื้อนี่สวยมากเลยครับเนื้อนี่โอ้โหผมบอกเลยว่า สวยจริงๆนะครับต้องดูตัวจริงนะครับเพื่อนๆนะ นะครับ เป็นยุคกลางนะครับปีประมาณ245กว่าๆนะครับ นี่ นะครับ หลวงพ่อเงินนี่ก็ ตั้งจิตอธิษฐานขอได้นะครับ ขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบนะครับก็ทักทายแสบคนนครมานะครับวันนี้มีทั้งหมด3รายการด้วยกัน นะครับ3องค์นะครับโทษทีมีทั้งหมด3องค์ นะก่อนปีใหม่นะครับก่อนปีใหม่ นะครับ ก็ท่านใดที่ ปีใหม่ก็กำลังเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับปลอดภัยนะครับโดยบารมีของ หลวงพ่อเงินนะครับ นี่ฮะ ครับวันนี้ผมแสบคนนครต้องขอขอบคุณ FC นะครับที่คอยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ